เจ้าแกะ นี่นี่ออกมาจากคอกเสียเถิดนะหนีไปเลยตอนนี้น่ะอันตรายใกล้มาถึงตัวพวกเจ้าแล้วนะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆโอ้โหสองสาวทำอะไรกันอยู่เอ่ย
สวัสดีค่ะวันนี้ได้เลย
ไหนคะมีอะไรโชว์เพื่อนๆหน่อยน้องมินดา อ่านี่น้องมินดากำลังเล่นบอลลาโต้นะคะโอ้โหสนุกใหญ่เลยไหนน้องมินดามันมีไฟด้วยใช่ไหมจ๊ะ ไหนเอ่ยไหนมีไฟด้วยไหนไหนไหนขอดูหน่อยสิ โอ้นี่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  นี่ต้องกระแทกกันก่อนเห็นไหมเพื่อนๆไฟวิบวับวิบวับเลยค่ะไหนคะตัดภาพมาที่พี่เชอมี โอ้โหกำลังอยู่ที่ฐานปฏิบัติการนะคะโอ้โห
ไข่
โอ้น้องมินดามีไข่โชว์เพื่อนๆด้วยอ่ะเดี๋ยววันหน้าเราไปกดตู้ไข่โชว์เพื่อนๆกันดีกว่ามีของเล่นเยอะเลยนะคะตู้ไข่อ่าใช่เดี๋ยววันหน้าเราไปกดโชว์เพื่อนๆกันเนาะอ่ะสองสาวจ๋าวันนี้เรามีนิทานมาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมใช่ไหมจ๊ะ อ่าถ้าอย่างนั้นไปฟังนิทานพร้อมเพื่อนๆเลยค่ะเย้ นิทานเรื่องแกะในคอกกับหมาป่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งอีกไม่นานจะมีการจัดงานบูชายัญขึ้นซึ่งชาวบ้านจะนำแกะที่เขาเลี้ยงอยู่มาบูชายัญ เจ้าแกะเตรียมตัวนะเจ้าอีกไม่กี่วันเจ้าจะได้ทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ ได้ถวายตัวแด่พระเจ้าบนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลยนะเจ้า <laughs> เสียงของเจ้าของแกะบอกกับแกะของเขาเพื่อให้เตรียมตัว ครับครับนายท่านเสียงของเจ้าแกะน้อยตอบรับเจ้านายของมันเมื่อนายของมันได้เดินลับจากไปแล้วมันจึงได้พูดกับเพื่อนของมันว่า นี่พวกเจ้า อีกไม่กี่วันข้าก็คงต้องจากพวกเจ้าไปแล้วนะข้าจะต้องตอบแทนบุญคุณของนายท่านการตายของข้าในครั้งนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่นายท่านมากมายข้าคงบิดพริ้วไม่ได้หรอกข้าคงต้องกล่าวคำอำลากับพวกเจ้าไว้ก่อนแล้วเมื่อถึงเวลาเขามาจับข้าออกไปข้าคงไม่มีโอกาสได้ล่ำลาพวกเจ้า เสียงของเจ้าแกะน้อยได้เอ่ยขึ้นกับเพื่อนแกะของมันแต่ในขณะนั้นเองก็ได้มีหมาป่าตัวหนึ่งซึ่งมันกำลังซุ่มดูแกะอยู่หลายวันมันก็บังเอิญได้ยินเข้ามันก็ได้คิดแผนการที่จะพูดจาหวาดล้อมเหล่าแกะทั้งหลายเพื่อให้เป็นอาหารของมัน เจ้าแกะเจ้าแกะ นี่นี่ออกมาจากคอกเสียเถิดนะหนีไปเลยตอนนี้น่ะอันตรายใกล้มาถึงตัวพวกเจ้าแล้วนะนี่รู้หรือไม่ว่าชาวบ้านน่ะเขาจะจับพวกเจ้าไปบูชายัญมันน่ากลัวมากเลยนะเลือดของพวกเจ้าน่ะก็จะเต็มไปหมดข้ายังกลัวแทนเลย ออกมาจากคอกซะแล้วหนีไปไกลๆเชื่อข้า
แต่เมื่อแกะได้ยินดังนั้นก็รู้ตัวและไหวตัวทันจึงไม่ยอมออกจากคอกไปไหน มันจึงได้พูดกับหมาป่าว่า ขอบใจนะเจ้าหมาป่าที่เป็นห่วงพวกข้าน่ะ แต่ข้าว่าการที่พวกข้าต้องตายเพื่อถวายตัวแด่พระเจ้า มันก็ยังดีกว่าตายเพราะเป็นอาหารของเจ้านะเจ้าหมาป่า <laughs> และแล้วก็ไม่มีแกะตัวใดเชื่อคำพูดของหมาป่า ไม่มีแกะตัวไหนออกมาจากคอกและหนีไปตามคำของหมาป่า เมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าหมาป่าได้แต่คิดในใจกับตนเองว่า แหม โง่จริงๆเลยนะพวกแกะพวกนี้ แทนที่จะออกมาจากคอก อย่างน้อยก็อาจจะมีโอกาสหนีรอดจากกรงเล็บของข้าไปก็ได้นะ <laughs> แต่ก็ยังว่าแหละ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ไม่มีทางที่ข้าจะปล่อยให้พวกเจ้านั้นรอดจากฟันที่แหลมคมและกรงเล็บของข้าไปได้ เฮ้ย ข้าละเสียดายแทนพวกเจ้าจริงๆ แทนที่จะตายให้เกิดประโยชน์ให้ข้านั้นอิ่มท้อง <laughs> เฮ้ย ไปหาเป้าหมายใหม่ก็ได้ ไม่อยู่แล้วตรงนี้ และแล้วเจ้าหมาป่าก็ได้เดินจากไปจากแกะคอกนี้ โดยรู้ว่าไม่มีแกะตัวใดเชื่อคำพูดของมันเป็นแน่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหากจะตายก็ควรตายอย่างมีศักดิ์ศรี ต่อไปเป็นนิทานเรื่องที่สองของวันนี้ค่ะเด็กๆ นั่นก็คือเรื่องหมาป่ากับโพรงไม้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าอันกว้างใหญ่ที่เป็นที่อาศัยของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย และในขณะนี้เองได้มีเจ้าหมาป่าตัวหนึ่ง มันกำลังหิวโซเป็นอย่างมาก มันกำลังเดินอย่างโซซัดโซเซเพื่อหาเหยื่อ โอ้ย หิวเหลือเกิน ข้าไม่มีเหยื่อตกถึงท้องมาหลายวันแล้ว เรี่ยวแรงก็ไม่มี เฮ้ย เอาอย่างไรดีข้าจะต้องอดตายแน่ๆคราวนี้ เสียงของเจ้าหมาป่าผู้หิวโหยได้เอ่ยขึ้น และแล้วมันก็ได้เดินไปเรื่อยๆด้วยเรี่ยวแรงที่ยังเหลืออยู่ และแล้วมันก็ได้มาพบกับต้นโอ๊กต้นหนึ่ง ซึ่งต้นโอ๊กต้นนี้มีโพรงอยู่ด้านใน มันได้มองเห็นเศษอาหารที่มีคนได้นำมาทิ้งไว้มากมาย โอ้ ข้ารอดตายแล้ว ดูสิ ในโพรงของต้นไม้ต้นนั้นน่ะ มีอาหารเต็มไปหมดเลย มันต้องทำให้ข้าได้อิ่มท้องแน่ๆ ไม่รอช้าเจ้าหมาป่าผู้หิวโหย มันก็ได้มุดเข้าไปในโพรงของต้นโอ๊กเพื่อกินอาหาร โอ้ ต้นโอ๊กนี่มันพอดีกับตัวข้าเลยนะ อืม เหมือนมันรอคอยข้าอยู่ เฮ้ย อาหารในนี้ก็เช่นกัน ข้ารอตายแล้วขอกินก่อนละกัน เสียงของเจ้าหมาป่ากินอาหารด้วยความเอร็ดอร่อย ซึ่งการที่มันหิวเป็นอย่างมากทำให้มันนั้นกินอาหารด้วยความตะกะตะกาม จนมันนั้นไม่ได้ระวังตัว เมื่อกินเสร็จ ท้องของมันก็ป่องมากจนไม่สามารถขยับตัวออกจากโพรงต้นไม้ได้เลย
หายอร่อยเหลือเกิน อาหารขนาดนี้น่ะ ข้าน่ะอิ่มท้องไปได้หลายวันเลยนะ ได้เวลาเดินทางต่อแล้วล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมข้าขยับตัวไม่ได้เลยล่ะ โอ๊ย ตัวของข้ามันทำไมติดกับต้นไม้อย่างนี้นะ โอ๊ย โอ๊ย ทำอย่างไรดี ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยข้าที ข้าติดอยู่ในต้นไม้นี้ ช่วยข้าด้วย
เสียงของเจ้าหมาป่าได้ตะโกนขอความช่วยเหลือ และแล้วก็ได้มีหมาป่าอีกตัวหนึ่งเดินผ่านมา มันจึงได้ถามเจ้าหมาป่าที่อยู่ในโพรงต้นไม้ว่า
อ้าว เจ้าหมาป่า เสียงของเจ้าเองหรือที่ตะโกนขอความช่วยเหลือน่ะ มีอะไรให้ข้าช่วยหรือไม่ เอ้า แล้วเจ้าเข้าไปอยู่อะไรในนั้นล่ะฮะ <laughs> ตลกสิ้นดีเลยนะ
เมื่อเจ้าหมาป่าที่อยู่ในโพรงไม้ได้ยินคำถามจึงได้ตอบหมาป่าอีกตัวไปว่า
ท่านช่วยข้าที ข้าติดอยู่ในนี้ข้าออกไปไม่ได้ ได้โปรดช่วยข้าที
แล้วเจ้าเข้าไปทำอะไรในนั้นล่ะฮะ เมื่อเจ้าหมาป่าที่อยู่ในโพรงได้ยินเช่นนั้นจึงได้รีบตอบออกไปว่า
ข้าก็มุดเข้ามาตามปกตินี่แหละท่าน ข้าน่ะเห็นอาหารในโพรงไม้นี่น่ะมีเยอะแยะ พอที่ข้าจะกินให้อิ่มท้อง เพราะข้าน่ะหิวโหยอย่างมากมาย แต่พอข้ากินอิ่ม ข้าก็ออกไปไม่ได้นะสิท่าน ช่วยข้าด้วย
เมื่อหมาป่าอีกตัวได้ยินเช่นนั้น มันก็หัวเราะดังลั่นแล้วตอบไปว่า
<laughs> ถ้าเป็นเช่นนั้น เจ้าก็คงต้องรอให้อาหารที่เจ้ากินเข้าไปมันย่อยเสียก่อนนะ แล้วค่อยมุดออกมาเอง เฮ้ย ตะกะตะกามจนไม่ดูตัวเอง เฮ้ย เข้าไปได้ แต่ออกไม่ได้ รอก่อนก็แล้วกัน ไม่มีใครช่วยเจ้าได้หรอกนะ นอกจากตัวเจ้าเอง รอคอยให้ท้องของเจ้ามันย่อยอาหารเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเจ้าก็มุดออกมาได้นั่นแหละ <laughs>
เมื่อหมาป่าพูดจบก็ได้เดินจากไป ปล่อยให้หมาป่าที่อยู่ในโพรงไม้ได้แต่ตัดพ้อกับตัวเองว่า
โธ่ สมน้ำหน้าตัวเองแท้ๆข้า เพราะความตะกะตะกามของข้าทำให้ข้านั้นกินโดยที่ไม่ดูตัวเอง ในที่สุดข้าก็ออกจากโพรงไม้นี้ไปไม่ได้ เฮ้ย ข้าต้องรออีกนานเท่าใดนะ กว่าที่ท้องของข้ามันจะยุบลงจนออกจากต้นไม้นี้ได้นะ เฮ้ย
สุดท้ายเจ้าหมาป่าก็ต้องติดอยู่ในโพรงไม้นี้ รอจนกว่าท้องของมันจะยุบมันถึงจะออกไปได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราจงรู้จักทำอะไรให้อยู่ในความพอดีของตนเอง ต่อไปเป็นนิทานเรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะเด็กๆ นั่นก็คือเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านชายป่าแห่งหนึ่ง ในวันนี้เองได้กำลังมีเด็กน้อยคนหนึ่งกำลังพาแกะของตนเองออกไปกินหญ้าที่ทุ่งหญ้าอันแสนกว้างใหญ่
เฮ้ย วันนี้น่ะ อากาศที่ทุ่งหญ้ามันช่างเย็นสบายดีเหลือเกิน เฮ้ย อย่างนี้ข้าน่ะนอนกลางวันได้ทั้งวันเลยนะ ไปไปพวกแกะทั้งหลาย ได้เวลาไปกินหญ้าของพวกเจ้าแล้วไป
เสียงของเด็กน้อยได้เอ่ยขึ้น เด็กเลี้ยงแกะผู้นี้เป็นคนที่ชอบพูดโกหกอยู่เป็นประจำ และในระหว่างที่เขากำลังรอแกะกินหญ้าอยู่นั้น ก็ได้เกิดนึกสนุกขึ้นมา อยากจะแกล้งชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้ๆ เด็กน้อยจึงได้เกิดความคิดขึ้นมาว่า
เฮ้ย นอนรอแกะก็เกิดความเบื่อความเซ็งขึ้นมานะคะ เอาอย่างไรดีล่ะ หาอะไรสนุกสนุกเล่นดีกว่า
ไม่รอช้าเจ้าเด็กเลี้ยงแกะผู้ชอบพูดโกหกจึงได้ตะโกนออกไปว่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะของข้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย
สิ้นเสียงของเด็กน้อย ชาวบ้านที่ทำไร่ทำสวนอยู่บริเวณใกล้ๆนั้นก็ต่างพากันมา พร้อมกับอาวุธในมือจอบเสียมมีดที่เขากำลังใช้ทำสวนอยู่ เพื่อที่จะมาช่วยเด็กน้อยไล่หมาป่า แต่เมื่อพวกชาวบ้านมาถึงก็ไม่พบหมาป่าสักตัว มีเพียงเจ้าเด็กน้อยที่ยืนหัวเราะอยู่กับแกะของตนเอง
ไหนไหนเจ้าเด็กน้อย ไหนหมาป่านะฮะ
เสียงของชาวบ้านได้เอ่ยถามขึ้น
<laughs> ไม่มีหรอกท่าน ข้าเพียงแต่นึกสนุก เหงาเหงาน่ะ รอแกะกินหญ้า ก็เลยตะโกนออกไปอย่างนั้นเอง <laughs>
เมื่อชาวบ้านได้ยินเช่นนั้น ก็รู้สึกโมโหเด็กน้อยแต่ทำอันใดไม่ได้ จึงพากันเดินกลับไปทำไร่ทำสวนต่อ แต่เมื่อเวลาได้ผ่านไปครู่ใหญ่ เจ้าเด็กเลี้ยงแกะก็เลยนึกสนุกขึ้นมาอีก จึงได้ตะโกนออกไปเหมือนเดิมว่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามันลงมาจากบนเขา มันมากินแกะของข้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย
และเมื่อชาวบ้านได้ยินเสียงตะโกนของเจ้าเด็กเลี้ยงแกะ ก็ต่างพากันวิ่งมาพร้อมกับอุปกรณ์เหมือนเช่นเคย เพื่อจะนำมาไล่หมาป่า
ไหนไหน เจ้าหนู หมาป่ามันอยู่ไหนฮะ
เสียงของชาวบ้านได้เอ่ยขึ้น แต่แล้วก็ไม่พบหมาป่าสักตัว มีเพียงเด็กเลี้ยงแกะที่ยืนหัวเราะชอบใจ ชาวบ้านก็รู้แล้วว่าโดนหลอกอีกครั้ง ไม่มีหรอกพวกท่าน ข้าก็บอกแล้วว่าข้าเหงา รอแกะมันกินหญ้านะพวกท่านก็เลยเบื่อเบื่อน่ะ หาอะไรทำสนุกสนุกแก้เซ็งน่ะพวกท่าน เมื่อชาวบ้านได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก จึงได้ตอบเด็กเลี้ยงแกะไปว่า
เฮ้ย เจ้าเด็กชอบโกหก ถ้าเกิดหมาป่ามันลงมาจากบนเขาจริงๆ มันมากินแกะของเจ้า ครั้งหน้าจะไม่มีใครช่วยเจ้าเลยนะ จำเอาไว้
เมื่อชาวบ้านพูดจบก็ได้เดินจากไปด้วยความโมโห จากนั้นเวลาผ่านไปได้ไม่นาน ขณะที่เจ้าเด็กเลี้ยงแกะกำลังนอนหลับอยู่นั้น มันก็รู้สึกตัวตื่นขึ้น เมื่อได้ยินเสียงของแกะร้องลั่น
แบะ แบะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยหมาป่ามา แบะ แบะ
เจ้าเด็กเลี้ยงแกะตื่นขึ้นด้วยความตกใจ และเมื่อมันมองออกไปก็ได้เห็นว่าหมาป่าลงมาจากบนเขาจริงๆ กำลังกินแกะของมันอยู่
มาจ้าเจ้าแกะน้อยทั้งหลายมาเป็นอาหารของข้าซะดีๆมา
เสียงของหมาป่าได้เอ่ยขึ้น ด้วยความกลัวและความตกใจ เจ้าเด็กเลี้ยงแกะจึงได้รีบตะโกนขอความช่วยเหลือออกไปว่า
ช่วยด้วย ช่วยด้วยหมาป่ามันกินแกะ ช่วยด้วยหมาป่ามันลงมากินแกะของข้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้ง เมื่อชาวบ้านได้ยินเสียงของเด็กเลี้ยงแกะก็ไม่มีใครหลงเชื่ออีก เนื่องจากถูกหลอกมาหลายครั้งแล้ว
เอาอีกแล้วหรือเจ้าเด็กเลี้ยงแกะ <laughs> ครั้งนี้หลอกพวกข้าไม่ได้หรอก พวกเราไม่ต้องไปสนใจทำไร่ต่อไป
เสียงของชาวบ้านได้เอ่ยขึ้น และแล้วก็ไม่มีผู้ใดวิ่งไปดูเด็กเลี้ยงแกะเลย ในที่สุด แกะของเด็กน้อยก็ถูกหมาป่ากินจนหมด
เฮ้ย ไม่มีใครมาช่วยข้าเลย อยู่ไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว ไม่งั้นหมาป่ามันคงคาบคอข้าไปกินแน่ๆ เฮ้ย ไปดีกว่า
เสียงของเจ้าเด็กเลี้ยงแกะได้เอ่ยขึ้น และแล้วก็ได้รีบวิ่งหนีหมาป่าไป สุดท้ายแกะของเจ้าเด็กน้อยก็ไม่รอดพ้นหมาป่าเลยสักตัว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ชอบพูดโกหก เมื่อพูดความจริงก็จะไม่มีใครหลงเชื่อ นิทานจบเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ดูสองสาวก็กำลังสนุกกับของเล่นอยู่นะคะ อ่าน้องมินดาจะบายบายเพื่อนๆแล้วค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะเอาบายบายเพื่อนๆก่อนลูกเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ มีความสนุกมาฝากเหมือนเดิมนะคะ อ่าบ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะจุ๊บๆค่ะ
ดูที่น้ำไทย